กลับมาชมการถ่ายทอดสด ศึก ซี พี เฟสมาร์ทเขย่าบัลลังก์โลกและคาราวาน ซี พี เอฟ จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ หลังจากที่เราได้ตื่นเต้นและก็ประสบความสำเร็จ จากการที่วันเทงได้เป็นแชมเปี้ยนโลกด้วยการชนะเทคนิคน็อกเอาท์ออสวันโดโนวาอาในยกที่สิบนะครับ แชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ของสภามวยโลกกลับมาอยู่ที่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่งก็วันนี้คนไทยก็ได้เฉลิมฉลอง ประเพณีวันลอยกระทงคืนนี้นะครับวันเพ็ญเดือนสิบสองด้วยความสุข สำหรับภาคกลางคืนของพรุ่งนี้ก็จะเป็นคอนเสิร์ตของเอ๊ะจิรากรนะครับที่นี่ ส่วนคืนวันที่แปดเป็นวิทย์ไฮเปอร์นะครับนี่ก็คือคอนเสิร์ตสำหรับ คาราวาน ซี พี เอฟ ร่วมกับกองทัพภาคที่หนึ่งที่จัดให้พี่น้องประชาชน ชมมวยครับชนะชัยชิงหนึ่งร้อยห้าแชมป์เยาวชนกับมาริออตฮูตาจูลู
มาดูยกหนึ่งนะครับคู่นี้ในรุ่นเดียวกับทางวันเฮงเหมือนกันน้ำหนักร้อยห้านะครับ มาริฮอตจากอินโดนีเซียน้ำเงิน ชนะชัย ของเราแดงนะครับ ซีพีเฟสมาร์ทเอามาดู เจอซ้ายอีกแล้วนะครับมาริฮอตจากอินโดนีเซียซ้ายอีกแล้ว
ถ้าเกิดว่าคอมวยไทยครับจะรู้จักเป็นอย่างดีครับสำหรับชนะชัยขนมต้มหกสิบสองครับถือว่าเป็นนักชกที่มากระดูกแข็งโป๊กครับแต่อายุนิดเดียว เนี่ยในอดีตที่ผ่านมาครับมายอดมวยไทยขนาดยอดมวยไทยนะครับพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์เสร็จมาแล้วครับเจอเจอเนี่ยครับเจ้าชนะชัยมาล่อสงายเลยและล่าสุดสดๆร้อนๆเจ้าชัยโยเพชรยินดีอะคาเดมี่ยอดมวยรุ่นเล็กมาก็เสร็จชนะชัยไปอีกคนหนึ่งเหมือนกัน
ต้องยอมรับนะครับว่าทางเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นในเรื่องมวยแล้วนี่ครับ
ครับ
มีทุกรุ่นนะครับรุ่นตามกันมาเรื่อยๆเลยทีเดียวอายุอานามก็สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าไม่เกินยี่สิบนะครับในรุ่นหลังๆนี่
ครับ ประเภทเกรด A ทั้งนั้นนะครับไม่มีเอาเกรด B เกรด C มาย้อมแมวครับตอนนี้ต้องดูครับผลงานของชนะชัย
แล้วก็โปรแกรมวันนี้ถือว่าเป็นโปรแกรมใหญ่ของเพชรยินดีนะครับสามชั่วโมงอีกครั้งหนึ่งเราได้เห็นสามชาตินะครับนักชกจากฟิลิปปินส์ เม็กซิโกและก็ อินโดนีเซีย
โอ้โห
ร่วมศึก
เออต่อยต่อยสวยใช้ได้เลยนะครับชนะชัยหนมต้มหกสองเก่า หรือว่า ซี พี เฟสมาร์ทนะครับ
เรียกว่าอยู่ในแผนการสร้างครับคนนี้ก็ขอเรียนนะครับในอดีตนะครับเข็มขัดเส้นนี้นะครับเมื่อก่อนครับวันเฮงวันเฮงก็เคยเป็นเจ้าของเข็มขัดเส้นนี้ครับเดี๋ยวรายละเอียดมาว่ากันต่อตอนนี้
กลับมาชมกันต่อนะครับมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากตำรวจทางหลวงนะครับนักเรียนพลตำรวจรุ่นสามสิบเอ็ดจห ค่ายสุรนารายณ์นะครับพบกันในวันเสาร์ที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนี้ครับเวลาหกโมงเย็นณกระท่อมหินนันทพักษ์อำเภอวังน้ำเปรี้ยวจังหวัดนครราชสีมาครับ หมวดชะอ้อนพิมายกลางครับหัวหน้าหน่วยบริการตำรวจทางหลวงโชคชัย เรียนเชิญนักเรียนนายพลตำรวจรุ่นสามสิบเอ็ดจหทุกท่านครับเสาร์ที่ยี่สิบสองนี้พบกันที่กระท่อมหินนันทพักวังน้ำเขียว โคราช
วันนี้ทาง โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะครับพร้อมทาง ซี พี เฟสมาร์ท ดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์แล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโชว์รูมยี่สิบเอ็ดแห่ง หลังขายสิบเจ็ดแห่งนะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์แล้วก็ศรีลีน่านะครับพร้อมทั้งมาโนดักแฮร์แล้วก็จิ๋วเจิ้งอีชี่พร้อมทั้งจิ๋วเจิ้งปูเซินด้วยนะครับคุณสายชนชัยพัสกุลนะครับ
อ่าเรียกว่า
ภาคบันเทิงกลางคืนนะครับพรุ่งนี้มีคอนเสิร์ตนะครับคือวันที่เจ็ดมีคอนเสิร์ต แล้วก็วันที่แปดก็เป็นคอนเสิร์ตเช่นเดียวกันครับก็มาชมกันนะครับท่านที่ชอบคอนเสิร์ตของเอ๊ะจิรกรคืนพรุ่งนี้คือวันที่แปดวิทไฮเปอร์
ครับแหมก็ถือว่าเป็นการคืนความสุขให้พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงนะครับแหมก็ต้องขอบคุณครับบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดครับจังหวัดชลบุรีครับโดยท่านคมสันเอกชัยครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีและที่สำคัญครับช่องเจ็ดสีครับแหมถ่ายทอดให้แฟนหมัดมวยได้ชมกันครับดีใจกับชัยชนะของวันเฮง
วันพรุ่งนี้ก็ติดตามนะครับชมการถ่ายทอดสดนอกพื้นที่ ที่โรงเรียนมัธยมแม่ อำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ใช้ได้เลยนะครับชนะชัยนี่เป็นมวยที่หมัดแรง มาดูว่า มาริฮอตนะครับจากอินโดนีเซียนี่จะจะต้านอยู่หรือเปล่าเพราะว่าในทีมงานของ เพชรดีบ็อกซิ่งโมชั่นนี่คัดมวยมาแต่ละคนแต่ละคนนี่ต้องเป็นมวยที่หนึ่งแข็งแรงนะครับแล้วก็ยืนระยะดี
ครับ
ถึงนำเอาเอาเอา พูดไม่ทันขาดคำนะครับเรียบร้อยเลยนะครับมาริฮอต
จุกก็ครับ โดนลำตัวกรรมการมณฑลนับเลยครับ น็อกเลยครับ น็อกเร็วครับ โอ้ โดนลำตัวแล้วจุกทรุดลงไปครับ เราพักชมโฆษณาก่อนนะครับพักชมโฆษณาก่อนเดี๋ยว กลับมาชมภาพช้าครับ ภาพช้านะครับ ดูครับชนะชัยต่อยหมัดนี้นะครับ ต่อยไปที่ลำตัว ทิ้งตัวเลยครับมาริออต ฮูตาจูลู โอ้จุกครับออกอาการจุกให้เห็นนะครับ ทรุดลงไปกรรมการปลาก็เป็นนับถึงสิบนะครับ พักอีกครั้งนะครับก่อนมอบรางวัลให้ผู้ชนะ
คุณผู้ชมครับมาเรียกว่าโชว์ฟอร์มประทับใจนะครับสำหรับแชมป์โลกคนใหม่ของเราครับก็เรียกว่าเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ในยกที่สองครับชนะชัย ซี พี Freshmart ครับวันนี้ก็ขอเรียนเชิญครับคุณณรงค์เจียมใจบรรจงครับแล้วก็คุณวิทยวัฒน์ตันติเวชครับผู้บริหารจากบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับให้เกียรติขึ้นคาดเข็มขัดแชมป์ให้กับแชมเปี้ยนโลกคนใหม่ของเราครับ วันนี้ถือว่าโชว์ฟอร์มประทับใจเป็นอย่างยิ่งสำหรับ ดาวรุ่งอนาคตไกลอีกคนหนึ่งครับ